สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับมะเขือเทศชุดใหม่ของผมหน่อยในเข่งเบอร์6นะครับ อันนี้คือเพาะขึ้นมาเพื่อเสริมนะครับ เพื่อเสริมชุดเก่านะครับนี่ครับชุดเก่าที่เขาเริ่มร่วงโรยแล้ว เริ่มแก่แล้วนะครับนะแต่ผลเขาก็ยังออกอยู่เนื่องจากเราตัดกิ่งตัดก้านเขาออกนะครับเขาก็ยังจะติดดอกติดผลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผลก็อาจจะเล็กลงและน้อยลงนะครับ ส่วนชุดใหม่นี่ครับเป็นไงครับเริ่มงามแล้วนะครับ ผสมดินร่วนๆนะครับ ดิน1ส่วนขี้ควายครึ่งส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่พวกนะครับขุยมะพร้าวนะครับแกบดำนะครับเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลองนำใส่ตะกร้าลองรดน้ำดูว่าน้ำผ่านดีไหมนะครับ ถ้าน้ำผ่านดีก็เป็นใช้ได้ เราเพาะมะเขือเทศนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมใช้มะเขือเทศของผมนี่แหละนะครับ เม็ดไหนที่ไม่สวยเม็ดไหนที่มีแมลงเจาะแล้วก็ไปวางตากแดดไว้นะครับ และพอเวลาเขานิ่มได้ดีได้ที่แล้วเราก็เอามาบินะครับบิ นะครับบิแล้วก็ บีบลงดินเราได้เลยนะครับ อย่างผมนี่ก็เพาะในนี้เลยนะครับ เพาะในเข่งเบอร์6แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปล่อยเขาเลยพอเขาโตขึ้นมานะครับ เริ่มสูงเราก็เริ่มที่จะใช้เชือกผูกรั้งเขาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขานะครับ เอนลงไปนะครับนะไม่ให้เขาที่เอนลงไปเพราะมะเขือเทศของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีหลังคาตรงนี้บังเขาจะยืดไปเอาแสงเป็นธรรมดา แต่เราต้องควบคุมแสงนะครับ แสงเนี่ยเอาแค่ครึ่งวันก็พอสักช่วงบ่ายโมงก็พอแล้วนะครับ เช้าถึงบ่ายโมง หลังจากนั้นเราก็ให้เขาไม่โดนได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเริ่มติดดีแล้วนะครับ ผลเริ่มสวยนะครับ แล้วก็ นะครับเนี่ยเขาจะเริ่มติด นะครับติดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเขาจะติดไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามดูไม่ให้เขาเอียงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาติดดอกเห็นไหม เนี่ยครับได้ดอก นะครับเขาติดดอกนะแล้วเขาก็จะติดผลเนี่ยครับติดไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากครับผมชอบมะเขือเทศมากนะครับ เราจะต้มยำเราก็ใส่ได้ เราจะย่างบาร์บีคิวเราจะยำนะครับ ดูแลนะครับเขาให้ดีแล้วเขาก็จะให้ผลผลิตเราบ่อยตลอดนะครับ มะเขือเทศมีประโยชน์หลายอย่างนะครับนะครับทำให้ร่างกายสดชื่นด้วยนะครับนะก็นะครับเคล็ดลับของผมก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เวลา 15 วันเราก็นำขี้ควายผลแห้งๆมาโรยนะครับ แล้วก็เติมดินเขาให้เต็มนะครับ เติมดินเขาให้เต็มนะครับเนี่ยเข่งเบอร์6แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หาเชือกพยายามรั้งอย่าให้เขาเอนลงมา เพราะเอนลงมาแล้วเขาจะไม่ติดดอกเขาจะไม่งามนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เอาเคล็ดลับการปลูกมะเขือเทศชุดใหม่ของผมมาฝากนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นความรู้พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ดูจนจบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ